เหม็นยังวะ
เราก็ก็ก็ เดี๋ยวหลับแล้ว
เขาให้เผื่อมาหรือเปล่า
แล้วมีแมวอยู่โดมมันบอก ไอ้เสืออยู่โดมมันบอก
เอาบหูแล้วนี่เห็น เห็นขาตั้งกล้องอยู่ นี่
อ๋อเขาว่าหอยแหละแต่ว่ามันห่างมันยาก เพิ่นเจอป่ะ
ยิ้มเก่ง
นะ
ไปก่อน
อืม นะ โอ้ตกใจเลย
ชอบแบบไปยัดส่งกัน
มันสำรองด้วย
ไม่รู้เหมือนกันนะเขาก็ดูเช็คกันหมดแล้วมันมันเหลือ
สำรองไว้มั้ง
อืม
โอ้นี่ไง
ไหน
สำรองเผื่อไว้ตัวนี้ก่อน ตัวนี้อีกก่อน จะมี ถ้าไปบ้านลองดูยัง
ไม่ได้ลองไม่อยากลองดู
ถึงเวลาควรยัง
ฮะ
เตียง
เออ
ฮะ มันยังไม่อยากลองมันยังไม่ถึงเวลา
ไม่อยากลอง
เดี๋ยวเพิ่งเอาขึ้นเอาไป
อ่ะ
เออ
โอเค อ่ะ
อืม
ที่จะ เอาปูไว้ทำไมนี่ตั้งแต่เมื่อวานละ
โอ้อย่างดีนะนี่
ทำไมเอา
นี่เรา เนี่ย
โอ้ยทำไมกระเทียมพ่อได้สารอยู่ดิ
โอ้ยมันเก็บไปเยอะแล้วนะ
แล้วถึงพอแล้ว
ฮะ
ไปให้อนามัยหมดเลยของเขา
ฮะ
เอาให้อนามัยหมดเลย อ่านต้นมะกรูดมาว่างวันนี้แล้วต้นมะกรูดนี่ ง่ายจากมองนั่นมามองนี่เลยนี่
ตอนแสง
ไปให้เขานี่ ของเขา มันจะตัวก่อนแล้ว
เออเดี๋ยวไปใส่ไป ไปมาเร็ว
ใคร
เอามาใหญ่เนาะ
โอ้มีรายชื่อด้วย
อืม
พลอากาศ พลอากาศตรีพินิจคุณอุไร โฉมเชิดโฉมเชิดโฉมเชิด
อืม
อืม อ่านผิดอ่านถูกนะ งานเข้าแล้วเนี่ย โฉมเชิด คุณกลิ่นอุบลวินิจผล
จ้ะ
คุณวารีโรเซนนา
พี่
นาวเออร์หรือลาวเออร์
นาว นาวเออร์ สองสองสองเตียงของพี่วรีสองเตียงเห็นที่วัดบอก
ความแซ่บ อ่ะปุ๊
แล้วก็
ยกให้ของหนักๆต้องปุ๊
อ่ะเด้อพี่น้องมันหนักอยู่เด้อพี่น้อง
ช่วยกันช่วยกัน
ของเบาต้องลุงพล
โอ้โห เออข้างข้างข้างนั้น
เอาไว้ไหนนี่มันนอนนอนมันนอนได้บ่
ตะแคงเหรอเออตะแคงเหรอ
ตะแกรงอย่างนี้
ตะแคงงั้นแหละ
เดี๋ยวชุดเลยมันจะพอดีว่ะ
ทางนี้ละทางไหนคือเก่าเพิ่นละ
บอกยังมานอนลงมันจะพอดีนะ
ใส่เบิ่งดูน้องมึงดูสันน่ะ
ถ้านอนมันจะยกลำบาก
ไม่ไม่ลำบาก เสืออยู่แล้วมันจะลำบากไงเสืออยู่แล้ว
พันโทรโคม
อู้นอนพอดีเลย
พอดีเนาะ
เออ
เอาไว้หน่อยนึงใช่เออขาดเลย
ออกแห้งเลยไหมผู้อยู่เทิงๆนั่นน่ะ
ขาขา ขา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 
อ่ะน้อง
อ่า
มาพี่น้องต่อไป พี่น้อง ลุงใจเย็นโอ้โห
เอายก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 
ไปพอดีคุยเชือกขาไปไปเลย
โอ้ยเสือออกแรงคนเดียวเออ เออเออเออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขาขา
ตอนเขาลงหนักอีกไหม
เออมัน
ตายแล้ว
มันเตียง
เราเราถอยห่างแล้วเพราะว่าผู้ออกคนเดียวทั้งนั้นแหละไฟห่วง
พูดอยู่แล้วผมบอก
ไม่ได้แล้วต้องเอาบุญด้วยกัน จะได้จับ เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย
หมูมีแห้ง
เอ้ย เออ
พี่น้องเลย
ไม่เป็นไรคนสองรอบมาปะเอ้ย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  เอ้ย
รถเสียบเล่น
เอ้ยเอ้ย
เอารถเก๋งเสือมาใส่กันมั้ง
โอ้โห นู่นนู่นลุงพันธุ์
เอาไปให้เขาหมดเลยเด้อ ครับได้ของใส่ในกล่องนั่นละ
เกิดจะบกช่วง
อันนี้รอก่อน แล้วเราก็จะ ลุงช่างก็จะพาไป
หอยเอาใส่นี่นะอย่า
มอบเตียงนะคะ
เอาใส่ในเตียงนี่ก็ได้นะ
ให้กับรพสต
กระดาษแม่นว่าเรายัดไปเลย
นะคะ ซึ่งมีผู้ใหญ่ใจดีมอบเตียงมานะคะผู้ใหญ่ใจบุญเนาะ นะคะก็มีรายชื่อนะคะ
เอาไว้ในเตียงนั่นละเอาไว้ในกล่องนั่นละ แต่ยามมีเมียหลายคนมันไม่ได้ขึ้นยากปานนี้เลยนี่นะ
สั่ง
ลองมะม่วง
โอ้ยอันนั้นมันเป็นเรื่องอดีตที่ผ่านมา
เจ้าเจ้าเจ้าอยู่ให้ได้แปดนาทีเด้อไทยมันนอกอ่ะเอาเอาเรียนกันลุงไป
ว่าให้อยู่สั้นเนี่ยอยากอยู่จังร้อยห้าสิบปีพุ่นอ่ะ
โอ้เบาในคลิปนะนะ เออ
รถพ่อฟื้นไม่อยู่ก็เหลือรถชิดแล้วไปเรียกชิดมาไป ปากแปรมายัง
แกเพิ่งออกไปเมื่อกี้เนี่ยแกมาจอดตรงนี้
กินข้าวได้
เอากินนิ้วนี้เขากินบ่
เออ ก็ไม่เห็นเข้ามานี่นี่นะ
มาเนาะ
กลับมาเสร็จแล้วนะคะ
จะมาเสร็จแล้วนะคะ
เหลือเตียงสุดท้ายนะคะ
เอาลงไหมยกไหม
ดาดา
มาแล้วละมาช่วยกันนี่ก็ได้นี่
นี่ไง เขาไว้ให้ดาดายก
มาช่วยกันนี่
อ๋อยังเหลือไว้ให้ดาด้าอยู่เนาะ
จ้า
อ๋อก็ได้จับได้บายอยู่
<laughs> เอ๊ะดาดายกกับใคร
อ๋อ
โอ้นั่นน็อตมันหายแล้วนะงอ
เตียงนี้น่ะ
ใครก็ได้
หูน็อต
เออ
ที่รู้ตัวว่าหล่อ
เฮ้ย
สวยไม่ได้บอ้ก
โอ มันก็หล่อเมื่อประเทศอะไรเท่าเอ้ย
ทำไมต้องหล่อ บอกเหลือน้อยบอก บอกเหลือหน่อยเรื่องบอก
มันอยู่ขนาดมือถึงหายนะ
สา
ก็ว่าเห็นแล้ว
สาธุอนุโมทนาบุญนะคะ
จับคนออกเฮียเนี่ยเอา
เอาแล้วโทรศัพท์ตกโทรศัพท์ตก
อ๋อ
โอ้โห
โอ้ยด่า
โทรศัพท์ดาดาตกแล้ว
มือไม่เจ้าอย่าสั่นเท่าป่านนั้นก็ได้
นี่เลยเอฟ ซี ทำไมโทรศัพท์ยูทูบ
เจอลูกมันเจอกับมือสั่น
ถึง ดู
เห็นคนหล่อแล้วมือไม้สั่น
ดูดู ดูลุงดูลุงช่างดูลุงช่างถึงกับอึ้งเลยลุงช่างอึ้ง ไม่น่าเลย
คอยกับบุจักทางไปว่าสิไป
ไอตัวล็อกของแม่ดาน่ะมันไม่ดีไอตัวล็อกของแม่ดาน่ะ
ลุงช่างอึ้งเลยอะ
ไม่ใส่เกง
แม่ดา
เออ
ตุใส่อย่างเงี้ยมันไม่โอเคค่ะ
ต้องแบบนี้แบบนี้
ต้องแบบนี้ค่ะนี่
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยรถกระเป๋ามาแล้วพอดีเลย
<laughs> แม่ดาเชื่อไหม แม่ดาเชื่อไหม
อ่ามาแล้วนี่ไง
เนี่ย ของคอยก็เพราะอันนั้นแหละค่ะนี่เนี่ยเนี่ยนี่ก็เพราะอย่างนี้เลย ค่ะ
เขาหนูชอบแบบหมุนดีกว่าเขาไม่ชอบแบบนั้นหรอก
ใช่นี่ค่ะเพราะว่ามันต้องมีแบบหมุนนะคะ
เออชอบแบบ ดีกว่า แบบ
หมุน
ที่ล็อก
นี้
แล้วเกวียง
โทรศัพท์
ถูกสเปคเลย
เกวียงไปเกวียงมาก็ไม่หลุดนะ
อ้าวกาแฟมาส่งถึงที่เลยนะค่ะ
อืมอันนี้
มากินเลย
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ
ยาวยาวจนว่าค่อยไปสามล้าน
ฮะ
โอ้
โอ้
เอาคิวมันยาวบอกคนหลายบอก
คนหลายมองหันมีเปิดดิ
อ๋อ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ของคุณลุงอันนี้
สวัสดีครับ
ผู้คนฝากซื้อตัวนี้ของไทยบ้านนอกนี่กาแฟ
ได้ร้านใด
อ้าว
ผู้เขาฝากอยู่ไหน
ขอให้ผมพร้อมบอก
จ้า
ได้ร้านใด
โอ้สาธุสาธุขอบพระคุณอย่างสูงให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งลอตโต้แจ็คพอตด้วย
โอ้มีร้านนั้นนะ
โอ้
สาธุ
สาธุค่ะ
แล้วพรุ่งนี้มีอีกนะ
บอก ถวาย
ให้พอเราน้ำหยาดด้วยไหมเนี่ย
ป้าโรงเรียนเลยไปโดน
โอ้โห
ตรงนี้บอก
คิดว่าจะพูดอะไรพรุ่งนี้มีอีก
เดี๋ยว
โอ้ยดีอกดีใจแล้วแล้ว
นะ
มองคาเฟ่มองกับคุณนะ
แล้วแล้วเราจะกินยังไงเนี่ย
ใจ
พรุ่งนี้เขาก็อยู่ที่ไร่ภูหลวงแล้วเจ้าอะไรหรอ
เขาจะกลับแล้ว
ไปมองห้างกินแต่มือลุงพาไป
เออ
เออ
วันนั้นละ
มอง
ไปทาม
กาแฟขาวนะ
หอมมาจัน
เออคุณละ
ค่ะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ